พิธีเปิดโครงการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รวมพลังสตรีภูเก็ต ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก จากวันพ่อถึงวันแม่ เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมคอซิมบี้ อาคาร สอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวต้อนรับ นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ พร้อมด้วย นายแพทย์กู้ศักดิ์กู้เกียรติกูล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ผู้แทนหน่วยงาน และอสม เข้าร่วมในพิธีเปิด โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต มีนโยบายระบบบริการสาธารณะ ด้านสาธารณสุขของเมืองปลอดภัย Safety City สอดคล้องกับคำว่า Healthy City ขององค์การอนามัยโลก หรือเมืองสุขภาพดี โดยมีระบบการดูแลสุขภาวะของประชาชนที่ดี และมีระบบบริการรักษาพยาบาลที่เหมาะสม และสอดคล้องกับความจำเป็น ด้านสุขภาวะของประชาชน
ครับก็ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ มีหน้าที่ที่พัฒนาแล้วก็ในเรื่องของการให้บริการประชาชนเช่นเดียวกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะดูแลสุขภาพประชาชนคนไทย ด้วย เต็มความเต็มกำลังความสามารถของพวกเรานะครับ กิ <coughs> จกรรมในวันนี้คือกิจกรรมที่ รณรงค์ให้ผู้หญิงไทยอายุ สามสิบ ปีถึง หกสิบ ปีนะครับ ตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเองครับด้วยตัวเองครับเพราะว่าเมื่อก่อนการเข้าถึงการตรวจเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากครับเพราะว่าต้องไปให้บุคคลที่สองตรวจแล้วก็ต้องมีการ ขึ้นขาอย่างแล้วก็ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยอยากที่จะเข้าถึงการตรวจนี้แต่ปัจจุบันนะครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เองได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดนะครับในโลกนะฮะในโลกนะครับมาให้ ผู้หญิงเองนะครับได้เก็บตัวอย่างส่งตรวจด้วยตัวเองก็เหมือนตรวจโควิดที่แยจมูกนะครับเหมือนกันครับเหมือนกันนะครับแต่อาจจะคนละที่นะฮะแล้วก็ไปส่งตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ครับตรวจไวรัสที่เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิง สิบสี่ สายพันธุ์นะครับสิบสี่ สายพันธุ์ซึ่งเป็น ความก้าวหน้ามากที่สุดที่ได้นำมาให้กับประชาชนคนภูเก็ตนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยการนำของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เอาเครือข่ายบริการสาธารณสุขปฐมภูมิของท่านเนี่ยมาร่วมรณรงค์ให้คนภูเก็ตทุกคนที่มีความต้องการจะตรวจหรือ ไม่กล้าที่จะตรวจได้เข้าถึงในเรื่องของการตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเองนะครับโดยศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง จังหวัดภูเก็ตนะครับจะเป็นผู้ตรวจแล้วก็จะเป็นผู้ที่รณรงค์ร่วมนี้ร่วมกับทางเครือข่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับซึ่งจะมีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องนะครับจากวันพ่อสู่วันแม่นะครับให้ครบทุกคนนะครับให้ครบทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้ก็เป็น ข่าวดีแล้วก็เป็นสิ่งที่จะบอกให้กับทางพี่น้องสตรีชาวจังหวัดภูเก็ตได้รับทราบนะครับว่าท่านโชคดีที่เกิดเป็นคนภูเก็ตท่านโชคดีที่มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชื่อเรวัตอารีรอบครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นการขับเคลื่อนการตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยครับให้กับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตดูตามตัวเลขประชากรแล้วนั้นประมาณอยู่สักสอง สองแสนกว่าคนเศษที่เป็นเพศหญิงนะครับซึ่งตั้งแต่อายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีนั้นวันนี้เราลดความเสี่ยงแต่เราเชื่อว่าที่บอกว่าการป้องกันนั้นดีกว่ารักษาวันนี้เราทำได้และเราทำจริงและทำทันทีด้วยนะครับแล้วการบริการนี้เป็นการบริการที่ฟรีโดยผ่านเครือข่ายรพสตที่ย่อมาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ขับเคลื่อนโดยอสมนะครับซึ่งคนที่เป็นอสมนั้นเขารู้พื้นที่แล้วก็รู้จุดแหล่งต่างๆว่าที่ไหนอย่างไรนั้นเราวันนี้นั้นต้องขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งนะครับซึ่งได้รับการตรวจครั้งนี้ เป็นการตรวจฟรีนะครับโดยใช้สิทธิ์ของสปสช.จะเข้าถึงพี่น้องประชาชนตามบัตรเลขที่สิบสามหลักแต่ผมเชื่อว่าในการตรวจครั้งนี้นั้น ตามที่ได้พูดคุยนั้น คนที่อยู่ที่อื่นถึงเป็นประชากรแฝงซึ่งมาทำงานในจังหวัดภูเก็ตนั้นเพียงโชว์บัตรประชาชนเลขสิบสามหลักเท่านั้นก็จัดการได้นะครับแล้วในตัวเลขที่เราดูตัวเลขมาทั้งประเทศนั้นการตรวจนั้น พบ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จากคนที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเดี๋ยวนี้มะเร็งปากมดลูกนั้นถ้ามีการป้องกันนั้นเราเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่ต้อง กังวลนะครับเพราะเรายังมีวัคซีนที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลในการรักษาครับขอกราบขอบพระคุณครับ
อย่าลืมนะครับตรวจได้ ทั้งทุกสิทธิ์นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นสิทธิบัตรทองค่าราชการประกันสังคม ครอบคลุมหมดทั้งทั้งสามสิทธิ์นะครับสำหรับผู้หญิงไทยอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีครับขอบคุณครับ